สวัสดีค่ะทุกๆคน Hello everyone วันนี้มากินพลัมนะคะทุกคนจ้า ลูกพลัมเรียกอะไรนะเชอร์รี่พลัมค่ะทุกคน ลูกไม่ค่อยใหญ่ค่ะ เปรี้ยวๆนิดๆหวานๆเปรี้ยวๆค่ะทุกคนจ้าแล้วก็จะมีแจ่วผงค่ะทุกคนจ้าจิ้มแจ่วแจ่วพริกเกลือค่ะทุกคน มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันจ้า ซื้อมาค่ะทุกคนจ้าไม่ได้ไปเก็บเนาะไม่รู้จักต้นว่าต้นเขาเป็นยังไง ซื้อมาค่ะ พอดีไปช้อปปิ้งก็เลยเห็นก็เลยซื้อมา ก็เรียกว่าเชอร์รี่พลัมค่ะ เดี๋ยวลูกว้าย มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันจ้า เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ แต่กินไปแล้วล่ะค่ะลูกหนึ่ง ชิมตอนแรกที่ซื้อมา ออกเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงค่ะทุกคน เปรี้ยวๆนิดหน่อย ลืมเอาทิชชู่มา มาจ้าทุกคนมากินต่อค่ะ น้ำเยอะเหมือนกันเนี่ยหยดใส่มือ มากินต่อจ้าทุกคนจ้าขออนุญาตค่ะทุกคนจ้าเอาเม็ดออกก่อน เมื่อกี้แกะอันนึงหล่นเลยเนื้อเยอะ เม็ดเขาเล็กนิดเดียวเนื้อเยอะค่ะทุกคนพริกเกลือ <laughs> ทำไม่เยอะค่ะทุกคนจ้ะ อร่อยนะ เปรี้ยวๆหวานๆ ลูกนี้เปรี้ยว น่าจะเหมือนพลัม ไม่เหมือนคล้ายๆพลัมลูกใหญ่นะคะทุกคนจ้ะ แต่ว่าอันนี้มันลูกเล็กเนาะ ออกเปรี้ยวๆ ลูกนี้ใหญ่ ดูอีกทีก็คล้ายแอปเปิลเลยค่ะทุกคนจ้ะ ลูกนี้เปรี้ยว <laughs> เดี๋ยวดูลูกนี้ อันนี้หวาน เปรี้ยวๆนิดนึง น้ำเยอะ อร่อยค่ะทุกคนจ้ะ เปรี้ยวๆ มาค่ะทุกคน เปรี้ยวปาก จะกินของเปรี้ยวๆ ส้มๆ หวานๆ โอเคค่ะทุกคนจ๋า นี่นาก็ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนจ๋า ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า